ถึงแม้หลังการเลือกตั้งใหญ่ปี 2566 จะเกิดภาพรัฐบาลผสมข้ามขั้วแต่ผ่านมากว่า 2 ปีที่รัฐบาลเพื่อไทยเข้าสู่อำนาจก็เป็นทักษิณชินวัตรที่รับรู้ได้หรือไม่ว่าไม่มีมิตรแท้ทางการเมืองหรือมิตรภาพจากฝั่งอนุรักษ์นิยมก็ไม่จีรังถาวรเช่นกันเพราะมาถึงตรงนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ารัฐบาลเพื่อไทยที่มีพรรคร่วมรัฐบาลจากขั้วอนุรักษ์นิยมไม่ได้มีอุดมการณ์แบบเดียวกันกับเพื่อไทยแต่เหตุจำเป็นที่ต้องจับมือกันก็เพื่อสกัดพรรคก้าวไกลให้ออกจากสมการเป็นรัฐบาลแต่แล้วตลอด 2 ปีหลายสัญญาณพรรคร่วมรัฐบาลโดยเฉพาะกับพรรคภูมิใจไทยก็ชัดเจนว่าอยู่กันแบบไม่ไว้ใจและเกิดแรงกระเพื่อมทางการเมืองตามมาหลายครั้งเช่นเดียวกับกลุ่มต่อต้านรัฐบาลที่กดดันไปถึงทักษิณชินวัตรก็กำลังขยายตัวไปพร้อมกับการประเมินสถานการณ์นิติสงครามว่าไม่ว่าอย่างไรฝั่งอนุรักษ์นิยมก็ไม่ไว้ใจทักษิณได้ 100% อย่างล่าสุดมีการมองว่ากรณีศาลปกครองสูงสุดมีคำพิพากษาคดีโครงการรับจำนำข้าวในยุครัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดยมีการแก้คำพิพากษาของศาลปกครองชั้นต้นที่สั่งให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนเป็นเงิน 3.5 หมื่นล้านบาทมาให้จ่ายชดใช้เฉพาะค่าเสียหายที่เกิดขึ้นในขั้นตอนการระบายข้าวแบบรัฐต่อรัฐเป็นเงิน 10,028 ล้านบาทหลังจากนี้กระทรวงการคลังต้องดำเนินการยื่นฟ้องร้องใหม่แต่หลายฝ่ายคาดการณ์ว่าขั้นตอนนี้อาจล่าช้าเนื่องจากมีการมองว่ากระทรวงการคลังอยู่ภายใต้การกำกับพรรคเพื่อไทยอย่างพิชัยชุนหวชิระรัฐมนตรีคลังหรือไม่ไม่ใช่แค่นั้นแต่คำสั่งศาลปกครองสูงสุดถูกโยงไปถึงคดีป่วยทิพย์ของอดีตนายกทักษิณจนต้องนำตัวมารักษาที่ชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจซึ่งศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองนัดไต่สวนในวันที่ 13 มิถุนายนนี้โดยขณะนี้อยู่ระหว่างขั้นตอนที่ทักษิณชินวัตรผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครอธิบดีกรมราชทัณฑ์นายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจต้องส่งคำชี้แจงและหลักฐานที่เกี่ยวข้องมาให้ศาลภายใน 30 วันนับตั้งแต่มีคำสั่งเมื่อวันที่ 30 เมษายนที่ผ่านมาขณะเดียวกันเมื่อวันที่ 8 พฤษภาคมทักษิณในฐานะจำเลยคดีประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 เคยยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกราชอาณาจักรไปยังประเทศกาตาร์แต่สุดท้ายศาลก็ไม่อนุญาตตามคำขอส่วนก่อนหน้านี้ทักษิณเคยยื่นคำร้องขอเดินทางออกนอกประเทศมาแล้ว 5 ครั้งโดยศาลอนุญาตเพียง 2 ครั้งและไม่อนุญาตถึง 3 ครั้งและจากผลคำสั่งศาลที่ออกมาก็มีแรงกดดันที่พุ่งตรงไปยังอดีตนายกสองพี่น้องอย่างทักษิณและยิ่งลักษณ์โดยตรงทำให้ขณะนี้หลายฝ่ายมองว่าตระกูลชินวัตรต้องประเมินดีลข้ามขั้วหรือไม่ว่าจะเป็นเกราะคุ้มกันได้เหมือนเดิมหรือไม่ทำให้ในช่วงหลายวันที่ผ่านมา มีกระแสข่าวปล่อยเป็นระยะว่าทักษิณเตรียมหนีออกนอกประเทศอีกครั้งแต่เมื่อวันที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาทักษิณก็ไปปรากฏตัวบนเวทีสำนักงานปปส.เพื่อปาฐกถาพิเศษในฐานะอดีตนายกและที่ปรึกษาประธานอาเซียนในหัวข้อยาเสพติดอาชญากรรมข้ามชาติมุมมองและความท้าทายต่อการแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนอย่างไรก็ตามหากยังจำกันได้ข่าวลือว่าทักษิณเตรียมหลบหนีนั้นก็เคยเกิดขึ้นมาเป็นระยะโดยเฉพาะในช่วงที่อัยการสูงสุดมีคำสั่งฟ้องในคดีอาญามาตรา 112 และนัดฟังคำสั่งวันที่ 10 เมษายน ปี 2567 ที่สำคัญจากปรากฏการณ์คู่แค้นข้ามขั้วอย่างสนธิลิ้มทองกุลอดีตแกนนำกลุ่มพันธมิตรและจตุพรพรหมพันธ์อดีตแกนนำนปช.ที่หันมาจับมือประกาศล้างอำนาจตระกูลชินวัตรก็เป็นสิ่งที่หลายฝ่ายมองว่าจะเป็นการยกระดับการต่อสู้ได้มากน้อยแค่ไหนดังนั้นต้องจับตาไปที่ท่าทีทักษิณจะออกมาอย่างไรต่อไฟแค้นที่มาจากจตุพรและสนธิลิ้มทองกุลต่อจุดเสี่ยงของทักษิณในเกมนิติสงครามและแนวรบสงครามการข่าวที่จะเป็นชนักติดหลังไปถึงวันข้างหน้าอย่างแน่นอน